สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับช่อง Nutty Lovely นะคะ วันนี้เราจะมารีวิวเป็น lps ทั้งหมดที่มี โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวแรกกัน ตัวแรกก็จะเป็นตัวนี้นะ มีตัวซ้ำนะ นี่นะเป็นตัวนี้นะตัวแรก แต่ว่าเราจะเอาตัวซ้ำออกไปแล้ว ตัวแรก ตัวต่อมา ตัวนี้ ตัวต่อมา ตัวนี้ อันนี้เป็น ป้าซื้อให้ เป็นอันนี้ อันนี้ด้วย เป็นอันนี้นะ ตัวนี้เราแบบมีอันคล้ายๆกันอะแต่ว่ามันไม่ใช่ตัวเดียวกัน มันคล้ายๆกัน อันต่อมา เป็นอันนี้ อันต่อมาเป็นอันนี้นะ ต่อมาตัวนี้ ตัวนี้ เป็นตัวผู้ชายหรือผู้หญิงไม่รู้นะ แต่เพื่อนเราบอกว่ามันเป็นตัวผู้ชาย เพราะว่าเพื่อนเราบอกว่ามันไม่มีขนตา ตัวต่อมา จะเป็นเต่า turtle ต่อมาจะเป็นหมา ตัวต่อมาค่ะ แล้วใหม่อันนี้ไม่เกี่ยว ตัวต่อมาก็จะเป็นตัวนี้เป็นแกะ นะ คำว่า lps ตัวต่อมาก็จะเป็นตัวนี้นะ อันนี้ที่จริงเราเลือกสะสมไปแล้วนะ แต่ว่า เราเอามารีวิวให้ดู ตัวหมี ตัวหมีไม่มีคำว่า lps แต่เป็นของรุ่นเก่านะ อันนี้ก็รุ่นเก่า มีหมวก หมวกถอดได้ ใส่ไว้ดีกว่า ใส่น่ารักกว่า <laughs> นี่นะเป็นป้า ตัวต่อมาก็จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัวแรกที่เราได้มาเป็นของปลอม ของปลอมนะอันเนี้ย ของก๊อป อันนี้เราก็ได้มาเป็นตัวแรกๆเลย ของก๊อปนะ แป๊บนึงนะคะ โอเคค่ะตะกี้ไม่เราให้ดูรูป นี่ก็จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้น่ารักอยู่นะ แต่เสียดายเป็นของปลอม ได้ ติด เป็นหนูรุ่นใหม่ นะ ชมพู ต่อมาก็จะเป็นตัวนี้นะ เป็นสล็อตเหรอ คล้ายๆ น่าจะใช่สล็อตมั้ง ไม่รู้อ่ะ ใช่คอมเมนต์บอกหน่อยละกันนะ ต่อมาก็จะเป็นตัวนี้นะ lps รุ่นเก่า อันนี้เราเปิดไฟไว้นะ ก็จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้ก็ไม่ใช่ได้ตัวแรกนะ เป็นรุ่นเก่า lps ตัวนี้มีคำว่า lps Focus โอเค เห็นแล้ว อันนี้ที่เราบอกว่าซ้ำแล้วผมมันก็หลุดไปไหนไม่รู้ ไม่ใช่ผมมันเป็นแบบ ตรงแหลมๆอะไม่รู้เรียกว่าอะไร แต่มันก็จะเป็นตัวนี้นะ ไป ตัวต่อมาเป็นไก่ค่ะ เป็นรุ่นเก่านะ ตัวต่อมาก็จะเป็นตัวลูกตัวนี้ มีบางตัวหายไปไม่รู้อยู่ไหน ขาด นี่ตัวนี้ แต่มาเป็นตัวนี้ อันนี้เป็นรุ่นใหม่ ตัวนี้หัวมันหนักมันเลยยืนไม่ค่อยได้ แต่มาเป็นตัวนี้ ตัวนี้ตัวหนึ่งเราเอาไปเพ้นนะ แล้วคือเพ้นแล้วเราเผลอแบบไปจับแบบอย่างนี้ แล้วก็อะไรเหนียวๆ คือมันยังไม่แห้ง แล้วก็เลยทิ้งไปเลย มันไม่สวย มันล้างออกไม่ได้ด้วย แจกจุ้ย เนี่ยเป็นรุ่นใหม่ มันจะเป็น รุ่นใหม่ มันจะเป็นเหมือนแบบเป็นรอยเท้าอะรอยเท้าหมีอะไรพวกนี้ ต่อมาก็จะเป็นสกัง สกังเรา จำได้ว่ามี2ตัวแต่ว่ามันหายไปไหนไม่รู้ นะ ที่จริงเรามีเยอะกว่านี้นะ แต่มันก็จะเป็นตัวกระต่าย ที่จริงไอตัวลูกอันนี้มันก็มีเยอะกว่านี้ด้วย แบบปากรูๆตัวลูกมันจะไม่มีคำว่า lps นะ จะเป็นตัวนี้ แต่มาจะเป็นตัวนี้ตะกี้เสียงมันอย่างนี้ มันเอื้อมเยอะไปหน่อย โอเค อันต่อมาจะเป็นอันนี้นะ เราตั้งชื่อให้มันว่ามาสตาร์ด ไม่ใช่มาสตาร์ด ชื่ออะไรสักอย่างไม่รู้ อันนี้ลุงให้ เป็นตุ๊กตุนตุ๊กตาไม่เกี่ยวกับ lps เลยนะ โพนี่ แอปเปิลแจ็ค โพนี่เยอะมาก พาร์เตอร์ใช้แต่ว่ามันเป็นสีเพี้ยนๆอะ นี่ค่ะตะกี้ เป็นส่วนที่ไม่เกี่ยวกับ lps นะ อันนี้ใช่แล้ว lps lps นะ หัว อันนี้มันเปื้อนๆนิดนึง ต่อมาก็จะเป็นตัวนี้ เป็นผมกากเพชรนะ ต่อมาก็จะเป็นตัวนี้นะ ตอนนี้เราอยู่บนห้องแม่ ตัวนี้เราไม่รู้ตัวอะไรจิงโจ้ น่าจะจิงโจ้ ไม่รู้สิ น่าจะจิงโจ้นะ ในความคิดเรา นี่เป็นหมา ป๋าหรือแม่เรือลูก <laughs> ไม่รู้ โอเคนี่นะ อึ๊บ คันคอ แมว อันนี้เราเขียนเองนะ lps ของปลอม มันไม่ใช่สกุชชี่นะ แต่มาสั่ง อันนี้เป็นแบบเป็นที่ปั๊มตึ๊บๆ แต่ว่าหมดแล้วนานแล้วด้วย เป็นหมวก lps สามารถเป็นตัวนี้นะ เป็นหมา หมานายยนต์ เราให้ชื่อมันว่ากัมมี่ตัวจิ๋ว ชื่อกัมมี่เฉยๆแหละ นะ <laughs> อะไรเข้าตาไม่รู้นะช่างมันเถอะ เราขอวางไว้ก่อนนะ ยิ้มใส่ตัวเองอีก เป็นกวาง ก็จะเป็นนกแก้ว รุ่นใหม่ แอนรุ่นใหม่ เป็น lps มันก็จะเป็นตัวนี้นะ เป็นแพนด้า นะ วันนี้เป็นวันลอยกระทง เป็นวันที่พระจันทร์เต็มดวง
มากเลยอ่ะไปถ่ายรูปห้องยาก
เดี๋ยวค่อยไปถ่าย จะเป็น เพนกวิน แต่มาก็จะเป็นรูปของเจ้ากระต่าย กระต่ายสีชมพูเนาะ
พูดไปพูดไป
ต่อมาก็จะเป็นตัวนี้ เป็นกระต่ายรุ่นเก่าสีม่วง ต่อมาเป็น ตัวนี้ ตัวฮิปโป อย่าถ่ายได้ไหม เป็นตัวนี้นะ แป๊บหนึ่งนะ โอเคค่ะ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยนะ นี่ แป๊บหนึ่งนะคะ ตัวต่อมาจะเป็นตัวนี้นะ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัย เป็นตัวนี้ โอเคค่ะ ก็หมดแล้ว โอเค โอเคค่ะ เดี๋ยวขอเก็บก่อน โอ้เยอะมาก
ชาร์จแบตฉันไปไหน
นี่ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะบอกว่าเดี๋ยวรอดู เรารับคำท้าจากช่องเพื่อนเราชื่อว่าน้ำหวาน ที่เขาชอบรีวิวโปเกมอนนะ ก็โปเกมอนเรา โอเคค่ะ นี่นะ โอเคค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็กดติดตามด้วยนะ บ๊ายบาย